แต่ถ้าหากว่าเป็นสสเขตที่เขามีแสงในตัวเองฉันไปอยู่กับพรรคอื่นซึ่งฉันมีความมั่นใจว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ดีกว่าหรือขณะนี้ไหลเข้าทุกวันคือภูมิใจไทยเป็นนาทีทองเขาไม่ได้ผิดเลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในปัจจุบัน
คู่ชิงอันดับหนึ่งภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน
กับ ประชาชน เราก็ได้เห็นบ้านใหญ่ไหลเข้าภูมิใจไทย การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจากที่เคยเป็นตัวแปรเขาจะกลายเป็นแกนนำได้ไหมคะ แกนนำตั้งรัฐบาล
ผมตอบก่อนนะ <laughs> คือขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนาทีทองของ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
ภูมิใจไทยแล้วก็ MOA ที่บอกว่าจะไม่ทำให้ตัวเองเป็นพรรคเสียงข้างมากเนี่ยเขาไม่ได้ผิดเลยนะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในปัจจุบัน
เขาร้องเพลงนี้อยู่หนูเปล่านะเขามาเองใช่ไหม <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมและยังไงก็ไม่ได้เป็นเสียงข้างมากแต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเช่นนั้นจริงๆคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่พอไปด้วยตัวเองได้เนี่ยก็จะไหลมาทางฝั่งนี้คนที่เหลือกับเพื่อไทยคือใครฮะกลุ่มที่1คือสสบัญชีรายชื่อซึ่งไปไหนไม่ได้แต่สสบัญชีรายชื่อเนี่ยต้องประเมินจากโพลของอาจารย์แล้วนะครับว่าจะได้ประมาณสัก13คนเพราะว่าอาจารย์บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย 13% ก็คือมีโอกาสเป็นไปได้13-15 คน
อือฮึ
หรืออาจจะรูดลงมาเหลือ10คนก็ได้ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มสสบัญชีรายชื่อและคุณคิดว่าคิวของคุณเนี่ยเกิน15คุณก็จะไม่อยู่
อืม
ถามว่าไอ้ข้างหน้านี่15คนมีคนจองเยอะแยะไปหมดไหมมันมีคนจองเต็มไปหมดนะไม่รวมในทุนที่จะต้องมาด้วยนะ
อืม
นี่คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2สสเขตที่จะอยู่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือสสเขตที่ยังจำเป็นต้องอาศัยแสงของพรรคเพื่อไทยอาศัยทุนของทางชินวัตรแต่ถ้าว่าเป็นสสเขตที่เขามีแสงในตัวเองที่เขามีทุนของตัวเองเรียกว่าเป็นบ้านใหญ่ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะอยู่ทำไมล่ะครับในเมื่ออยู่ก็ไม่ได้ตังค์ก็ไม่ได้มีการออกทุนให้เขาต้องออกทุนตัวเองฉันไปอยู่กับพรรคอื่นซึ่งฉันมีความมั่นใจว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ดีกว่าหรือก็เกิดกระแสการไหลออกที่ชัดเจนครับว่าออกมาทีละมุ้งทีละมุ้งแต่ไม่หมดที่เหลือคือใครคือสสเขตที่ประเภทว่าทางฝ่ายเนี่ยจะมีทุนนี้
อืม
minimum นะฮะผมใช้ว่า minimum อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้อง2ล้านบาทต่อเขต2ล้านบาทคืออะไรค่าใช้จ่ายในการหาเสียงที่กกต.กำหนดเป็นเงื่อนไขเรียกว่าสามารถใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งได้ต้องไม่เกินกว่านี้เพราะนั้น minimum 2ล้านต้องให้เขาแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่2ล้านต้องมากกว่า2ล้าน
มีไม่น่าจะ10มากกว่ามั้งครับ
<laughs> นะครับ
แต่ ตามกฎหมายคือสอง
2 ล้าน
ตามกฎหมายคือสองเออ
นะฮะเพราะนั้นผมอยู่กับพรรคอย่างที่สุดพรรคต้องให้ผม2ล้านเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งแต่ถ้าพรรคไม่ให้ผมเลยเนี่ยผมไปอยู่อีกพรรคหนึ่งไม่ดีกว่าเหรอที่เขาให้
อะฮะ
นี้เป็นต้นนะครับก็เลยบอกว่าเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยจะเหลือสสไม่เท่าไหร่บัญชีรายชื่อ
ค่ะๆ
10-15 คนสสเขตเหลือเท่าไหร่ล่ะอาจจะเรียกว่ายังจงรักภักดี
อืม
นะครับยังอยากจะอยู่กับพรรคแล้วก็เห็นว่าพรรคได้ให้ความช่วยเหลือต่างๆได้แต่ถ้าไม่อยู่ก็ไปอยู่ที่อื่นขณะนี้ไหลเข้าทุกวันคือภูมิใจไทยและจะไหลเข้าชัดเจนมากกว่านี้เมื่อมีการประกาศยุบสภา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยจะไม่ใช่ตัวแปรอีกต่อไปแล้ว คือก่อนหน้านี้สนามเลือกตั้งก่อนๆเนี่ยเขาคือพรรคตัวแปรพรรคขนาดกลางพรรคตัวแปร แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่ครับเขาคือคู่ชิงอันดับหนึ่ง
คู่ชิงอันดับหนึ่งระหว่าง
คู่ชิงอันดับหนึ่ง
ภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน
กับ
ประชาชน
ประชาชน